ครับวันนี้เราจะมาทดสอบ แปลงดัดแปลงเครื่องอบผ้าสปีดควีน จากฮีตเตอร์มาเป็นระบบแก๊สนะครับ เราทดสอบไปทุกอย่างแล้ว ทำต่อจากช่างคนก่อนนะครับ อันนี้ที่เขาทำไว้นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าจะผิดนะ อันนี้คือหัว พ่นอันเก่า นี่คือหัวพ่น ที่เราดัดแปลงมา ไม่ work ครับ อันนี้คือหัวพ่นที่ซื้อมาอันนี้ก็ไม่ work ครับ พ่นออกมาแล้ว เผาไหม้ออกมาแล้วมันยังมีกลิ่น ของแก๊สอยู่ แล้วก็มันก็จะออกเป็นเปลวสีเหลือง ส่งผลให้ผ้าเนี่ยจะมีเขม่าแล้วก็ผ้าหมอง ความร้อนก็ช้าด้วย นี่คือระบบของเราทำใหม่นะครับ วัสดุหาได้ทั่วไป อันนี้เรามาใช้กัน อุณหภูมิ เปลวไฟสวยมากครับ ออกมาไม่ค่อยมีกลิ่นแก๊สครับ ทำให้มันใกล้เคียงกับระบบฮีตเตอร์เดิมให้มากที่สุด เราจะมายิงอุณหภูมิ อุณหภูมิตอนนี้ ที่ลมออกมาลมร้อนออกมาห้าสิบหกองศานะครับ เห็นไหมครับ ห้าสิบหก ผมนั่งอย่างเงี้ยยังไม่ค่อยได้ ได้กลิ่นแก๊สได้ได้กลิ่นไอร้อนเนี่ย ถ้าท่ออันเก่านี่โอ้โห นั่งอย่างนี้ไม่ได้ครับเหม็น ดมไปเรื่อยๆอาจจะหมดสติได้ครับ ไม่มีอะไรนี่ถังแก๊ส ต่อมาอันนี้เราแค่ทดสอบดูเฉยๆนะครับเรายังไม่ได้ ใช้งานจริง ทดสอบข้อแตกต่าง เอานะ หัวพ่นเอา เอาอันนี้ง่ายมากเลย ทำมาแบบไม่มีระบบ safety อะไรเลยครับ ไส้กรองตันก็ตันครับไหม้ก็ไหม้ไปเลย แต่ทีนี้เราจะติดระบบ safety ให้หมด อันนี้ของเดิมจะเป็นใช้ฮีเตอร์ครับอยู่ข้างในด้านในเห็นไหมครับ นู่นด้านในนู่น เป็นฮีเตอร์อ่าแล้วก็ตัวจับ อุณหภูมิ safety มันจะอยู่ ด้านในสองตัว ถ้าเรามาดัดแปลงใช้แก๊สเนี่ยมันจะต้องมาอยู่แถวนี้ อยู่แถวนี้ เมื่อไหร่ที่ไส้กรองเนี่ยตรงนี้ตันนะครับ ตรงนี้ตัน เปลวไฟ ลมมันก็จะดึงเปลวไฟลงลดลงทำให้อุณหภูมิตรงนี้สูงขึ้น ในห้องแก๊สสูงขึ้นเพราะงั้นมันไม่มีอะไร safety ที่จะตัดแก๊สได้เลย มันจะมีแค่ thermo ตัวนี้ ตรงหน้าใบพัดลมเนี่ย ตัดอุณหภูมิแค่นั้นเอง งั้นเราจะต้องย้าย thermo สองตัวนี้ ให้มันมาอยู่ตรงนี้ ใกล้ๆกับเปลวไฟนะครับ ให้มัน safety ไว้ นะนี้เราไปดูอุณหภูมิอีกรอบหนึ่ง อ่ะอุณหภูมิหกสิบแล้วครับตอนนี้ อ่ะหกสิบเก้า หกสิบจุดเก้า เนี่ยผมนั่งอย่างเงี้ย ยังไม่มีกลิ่นเผาไหม้แก๊สเลย ถ้าเป็น เดี๋ยวตัวนี้เราจะเทสส่งให้ลูกค้า ที่บึงกาฬนะครับเขาสั่งไว้แล้วสองเดือนแล้วครับ ผมบอกว่าช้าๆได้พาเล่มงามนะครับ อ่ะเรามาดูลองเปิด อ่ะว่าแก๊สตัด ตัวนี้มันจะมีไส้กรอง ถ้าตัวนี้ตันเมื่อไหร่ครับเปลวไฟมันก็จะ แรงด้านล่าง ก็ปิด ดูการจุดครับ ไอแอร์สตาร์ทด้วย เนี่ยติดง่ายมาก อันนี้เราทำแค่เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับเราเดี๋ยวเราจะ ทำชุดตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็จับปุ๊บใส่ได้เลย โอเค อ่าเดี๋ยวเราเรามาติดตั้งระบบจุดแก๊สเสร็จแล้วครับ ทีนี้เราจะมาลอง เดี๋ยวลองกันเลยครับอ่ะทีนี้เสียบปลั๊กก่อน เครื่องนี้ต้องใช้ ไฟกับใช้แก๊สเปิดแก๊ส อ่ะแก๊สเราเปิดให้สุดเลย มันไปทางนึง หัวปรับก็ใช้หัวปรับแรงดันต่ำครับไม่ได้ไม่ได้ใช้แรงดันสูง ครับสายแก๊สครับต่อวิ่งเข้านี่เลย ครับเดี๋ยวเอาผ้าเข้าครับ ผ้าที่ไปนี่แหละเชียงเที่ยวเชียงใหม่มายังไม่ได้ซัก ซักเสร็จแล้วก็พอดีซ่อมเครื่องอบเสร็จพอดี อ่ะปิดประตูก่อนเลยครับ ความร้อนเราตั้งไว้ที่ประมาณความร้อนประมาณกลางๆ เวลาก็ตั้งไว้ประมาณยี่สิบนาที ตั้งไว้แล้ว ตอนนี้ก็สตาร์ทเครื่องได้เลย ครับแก๊สติดแล้วครับ อย่างที่เราดูตั้งแต่คลิปก่อน ที่วัดอุณหภูมิมันจะอยู่ตรงนู้น ตรงนู้นครับตรงฮีเตอร์อันเก่าทีนี้เราย้ายมาอยู่นี่ครับ เพื่อให้มัน safety ครับ เราจุดแก๊สมันจะต้องออกเป็น วงกลมตามท่อนะครับ เปลวฟ้าสวยนะ ก็ให้ความร้อนได้เร็ว เพราะว่ามันกระจาย เป็นดอกบัวครับ ความร้อนให้รังความร้อนเต็มท่อเลย เดี๋ยวเราดูที่วัดอุณหภูมิดูนะครับ จากเปลว อ่ะตรงนี้ความร้อนอยู่ สามสิบห้าอยู่เพราะว่าผ้ามันยังมีความชื้นอยู่ครับ มันก็จะ ไล่ความชื้นไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเรามาดูเวลา เวลาจะค่อยๆลดลง ครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะมาเปิด เครื่องดูครับช่วงนี้ก็ปล่อยให้เครื่องมันทำงานไปก่อน อบเสร็จแล้วครับยี่สิบนาที อ้าว เดี๋ยวคอยได้ซักไหมเนี่ย อ่าแห้งดีวะ ครับเสร็จไปแล้วครับยี่สิบนาทีแห้งเลยครับ โอเคขอบคุณในการ รับชมรับฟัง ในวันนี้ครับ อย่าลืมทำความสะอาด ที่กองใยผ้าครับ ทุกรอบ
ยาวนาน
จะช่วยให้ประหยัดแก๊สประหยัดไฟได้ดีขึ้นครับ
ความฝันของฉันหลุดลอยไป ลอยหายในจักรวาล
อ่าเรียบร้อย
ตามหาก็คงอีกนาน
ปิดแก๊ส
ดวงดาว
ถอดปลั๊ก
ส่องแสงลงมาตั้งไกล
โอเค
ใจฉันยังคงหวั่นไหว คิดถึงวันคืนผ่านมา เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเจอ เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเธอ ฤดูกาล เมฆฝนที่คอยซัดเข้ามา ค่ำคืนเดือนมิถุนา คิดถึงวันคืนผ่านมา ดวงดาว ส่องแสงลงมาตั้งไกล ใจฉันยังคงหวั่นไหว คิดถึงวันคืนผ่านมา เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเจอ เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเจอ เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเจอ เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเธอ งดงามไปหมด